สมรักษ์ คำสิงห์ไม่ติดโควิด-19 หมอแจ้งผิดพลาดจากห้องแลบ เอาเล่นเอาเครียดกันหลายบ้าน เพราะจู่ๆผลตรวจก็ออกมาว่านักมวยชื่อดังสมรักษ์ คำสิงห์ติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่มั่นใจว่าตนเองติดเชื้อ แต่เมื่อผลออกมาก็ทำการกักตัวและเข้ารับการรักษาตัว แต่เมื่อช่วงสายของวันนี้นักมวยชื่อดังขับรถไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้ง เพราะรู้สึกคาใจ ซึ่งผลตรวจครั้งนี้ออกมาปรากฏว่าผลเป็นลบ ไม่พบเชื้อแต่อย่างใด ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าตนมาตรวจรอบที่ 3 ไม่พบว่าติดเชื้อโควิด เกิดจากความผิดพลาดในห้องแลบ ตนเองไม่ได้ติดใจอะไร ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่ตนเองและครอบครัวได้มาตรวจหาเชื้อโควิด-19
ประกาศ ผมนะครับคุยกับหมอเพิ่งออกไปเลยครับ ผลการตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ มีแบบ อะไรนะ มีริบหลีริบหลี ผลริบหลีริบหลีมากนะครับ ก็ มันเหลือเชื่อ <laughs> หมอไม่น่าเป็นไปได้ นะครับก็แทบไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเป็นความผิดพลาดของห้องแลบนะครับ แล้วก็พอดีพอผมมาโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจใหม่ ก็เลย สวนทางกับครั้งแรกมากนะครับก็ตรวจกันหลายรอบ ก็เลยมีการตรวจครั้งที่3นะครับ ก็ตรวจครั้งที่3ปั๊บ หายขาดเลยนะครับไม่มีนะครับก็สรุปว่าผมไม่ได้ติดเชื้อโควิดแล้วหมอบอกว่าให้ไปใช้ชีวิตปกติได้แล้วคนที่ ติดคนที่พบปะผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องกักตัวก็ได้ให้ใช้ชีวิต ปกติเลยนะครับผมนี่หมอก็ต้องขอโทษผมมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็กำลังกลับบ้านนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดกันได้เราก็อย่าไปโทษหมอครับเพราะหมอก็ทำงานของเขาหนักอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาการที่บอกว่าเราติดนี่ก็เป็นผลดีครับเราก็ได้ไปตรวจคนในครอบครัวไปตรวจนะครับมีการป้องกันตัวมากขึ้นนะครับมีการหน่วยงานต่างๆก็ได้ไปตรวจใครตรวจมันมันก็สบายใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงและขอบคุณคุณหมอนะครับผมก็อย่าโทษกันนะครับทุกอย่างผิดพลาดได้แต่ว่าถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็เช็คให้มันชัวร์ตอนนี้ชัวร์นะครับผมไม่ได้ติดโควิดเรื่องจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณครับกลับบ้านแล้วครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ